คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกเบื้องแล้วคนได้รับความแนะนําจากผู้ใหญ่เด็กอายุ18ปีคนได้รับคนะนําถ้าพร้อมแล้วไปเบิ้งวิดีโอกันได้ไปได้สบายดีอ่ะพ่อแม่พี่น้องมาแนีฮาสิมาปล่อยป่าในนองของเหา่ากูบ่ใส่หมอกกูกรอวแล้วบัดกูใส่หมอกกูคือบักกีเรอตายขี้แป โอเคทุกคนเข้าคอไปปล่อยป่ากันเลยไปได้ตอนนี้เขา้าไปมาฮอดแล้วมาฮอดที่น้องป่าแล้วนี่ก็คือป่าสตัวป่านี่คอยดึยงมาประมาทมาทิ้ดแล้ว <S 2> <S 2> คอยบัไดมาปล่อยเบื <S <S ้องกองซ่มเข้าไปซองตัวกสิปอยโอเคทุกคนเขาสิปอยในน้องนี้ได้ มาด้อันนี้โ <Yeah. S 1> บแมนปลากระป๋องอันนี้แมนปลาที่เราจะปล่อยในมือนี่บบแมน <Huh? S 1> นี่ก็คือปลาปลาที่เราจะปล่อยในมือนี่โอเคอันนี้ก็คืออาหารของมันเบื่องหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เขาซีโยนเข้าไปในนอ่องเบื่องมุมีปลาเมื่อกี้ ปลาคนมัแค่เขาชิบานเข้าไปปลามันสิกินหรือบอยกีนปลานี่ก็คือไข่เบี่ยงมาประมาณสองปีป้ายตอนนี้จะลอยกีนกูก็เลยมาลายกินอันนี้ก็คือปลาที่เขาจะปล่อยไข่ปล่อยปลาทับบุญแล่แม่นปล่อยกีนโอเคคไข่ปล่อยเข้าไปค่อย้เจ้าตัวใบใบก็ให้เจ้า ไปเจอคนที่ใช่และสำหรับควายทีไว,วันนี้อ <c oughs> โอเคเขาไร่ก็ะยาวค <c oughs> อชีเอาอาหารปลานี่ใส่เข้าไปเพื่อให้ปลามากินโอ้ปาลาก็ไล่เขาเด้งมาประมาณสองปีป้ายมันนี่เขามออาอ้อยเอาอาหารมาให้มันเกยน เบิ้งปลาคดได้โอเคเอาซีที่เรียนี่ปาาคดได้ไหนควายเขาคว้าบอลลางมือก่อนถันเอาบปล้างมือเหาก็ติดโควิด huh. คุณเพิ่นสิบไม่ได้เฮ็นเฮาโอเคเราเกือกดูงโค้โคง,งตัวปลาไปดูเป็นยากพลังดูเแล้าเมื่นฝนตกฟาห้องเมืนปฟาห้องนำมาแหง <laughs> อา้าวเย็ยนสบายนานนี้ก็คือตกมาจากประเทศจีน ประเทศจีนสูประเทศลาวบอกร่ายกันยันลาฮาโอเคท่านผู้ชมเอาสิเบื้องแถวนี้ต่อไปว่ามีคนมาลักหรือบ่มีคนโอเคไปเบื้องกันโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ปีนต้นไม้โคตรส่วงอาสิคลิปแถวนี้ถ้าเจ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปจะคลิปโจให้มันแตกมาเลยโอเค